Teaser เสือมาแล้วครับ ใบประกาศจับว่ะ เสือมเหสวน เสือมาดเอ้ยไม่ใช่เสือดำ เสือใบ โหยกระสุนโค้ง โอ้โหเสือดำมาว่ะโตโน่
นี่มึงรู้ใช่ไหม
เวีย
ว่าเหยียบตีนใครอยู่
นี่ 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 เวียเสือฝ้ายเนาะ อุ้ยพี่โตโน่ยังเท่ โอ้โหลุม เสือใบเสือมเหสวนรุมเสือฝ้ายเหรอ เสือดำด้วย โอ้โห Teaser สั้นๆนะเนี่ยสำหรับเรื่องเสือฉาย 23 ตุลาคมเป็นไงบ้างครับโปรเจกต์นี้ จะเป็นเรื่องราวเล่าย้อนเนาะเพราะว่าปัจจุบันถ้าเอาแบบไทม์ไลน์ ขุนพันเนี่ยแม่งตายกันหลายคนและเสือฝ้ายเสือดำอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูแล้วนี่ก็น่าจะเป็นหนังแอคชั่นที่น่าจะมันนะแต่ดูทำไมเหมือนทุกคนรุมเสือฝ้ายหมดเลยวะ ไม่ว่าจะเป็นเสือมเหสวนเสือใบเสือดำรุมหมดเลยนะแล้วเสือฝ้ายเปลี่ยนนักแสดงนะครับตอนแรกจะเป็นผู้พันเบิร์ดอันนี้มาเป็นเวียสกลวัฒน์ว่ะ ดูเวียนี่จะ คนละมาดกับผู้พันเบิร์ดเลยนะแต่ก็เดี๋ยวรอดูผลงานครับว่าจะเป็นยังไงนะครับน่าจับตามองมากๆมีอะไรน่าพูดคุยอีกไหมอะ ดูแบบ character แต่ละคนก็น่าจะเดิมๆนะที่ชื่นชอบนะครับแต่ว่าดูเด่นสุดเลยน่าจะเป็นเสือดำนะโตโน่มาว่ะหลังจากเจอ กระแสดราม่าไปคนก็แบบโอ้โหจะไม่อยากดูเลยนะหนังนะแบบอะไรวะแบบเอามาแสดงอีกหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ก็นึกไม่ออกนะถ้าจะเปลี่ยนนักแสดงเนี่ยผมว่าเขาก็เล่นดีอยู่นะไอตอนขุนพันสามอะชอบอยู่ครับอ่ะโอเคเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับใครยังไม่เคยกินหมึกกรุบ3รสชาติใหม่นะครับมาแล้วครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำจิ้มงาครับนี่อันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีครับผมแล้วก็รสชาติปูผัดผงกะหรี่ครับผม3รสชาติใหม่เลยใครยังไม่เคยลองจิ้มกับผมได้สั่งซื้อที่ตะกร้าผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับผมได้ส่วนแบ่งในการซื้อขายด้วยอุดหนุนกันได้ในการสนับสนุนทำคลิปนะครับฝากด้วยครับหมึกกรุบ